คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้กลับมากันอีกครั้งนะผมกับเกมตีตุ่นนะครับ วันนี้เราก็มี point นะครับผมเริ่มต้นกันนะอยู่ที่หกร้อย point เนาะ ไปทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ มาขอเริ่มที่ สองจุดห้า ก่อนแล้วกันนะครับ ไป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  ค่อยๆหัวกันไปก่อนนะตอนนี้ โอเคพอได้อยู่ ก็ตึงกว่าที่คิดหน่อยนะ แต่น่าจะพอไหวมั้งลองดูไปเรื่อยๆครับ อุ้ยโอ้โห เอาราชาติดเลยเว้ย อุ้ยโอเคเราก็ได้อัศวินมาเหมือนกันครับผม ไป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 งั้นดูต่อได้ อืม โอเคยังพอได้อยู่นะครับ เอาวะเริ่มตึงมืออีกแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งตึงมือดิมาก่อนมาก่อนมาก่อน โอ้โหเสียดายนะเมื่อกี้มีอัศวินตั้งสามสี่ตัวนะครับผมตีไม่ได้สักตัวเลย โอเคช่างมัน อืมราชาไม่เข้าเว้ย โอเคยี่สิบกว่าทีไม่เข้าช่างมันเลยปล่อยครับผม อุ๊ยโอ้โหแม่งพอผมจะปรับเสือกแตกพอดีโอเค ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ไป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  เหมือนจะตึงหน่อยๆนะเนี่ยตอนนี้ จริงๆก็ไม่หน่อยอะตอนนี้รู้เหลือสี่ร้อยแล้วเนี่ย อ่าโอเคมาอีกตัวหนึ่งละ ไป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  เอาช้าๆด้วยเผื่อมานะครับ โอเคตรงนี้ไม่เข้าละเปลี่ยนตัวต่อ อืม ทำไมมันตึงมือบ่อยจังวะช่วงนี้ ติดยากมากเลย อืมไม่น่าเข้าครับ เปลี่ยนตัวดีกว่า ราชาก็ไม่มาอีก โหเหลือสองร้อยแล้วเนี่ยเออนี่ไงแค่ขึ้นมา ไป ต่อเนื่องครับทุกคน อืม ขึ้นสิบเลยก็ได้อะ โอเคราชามาโอเคตอนนี้ได้คืนมาแล้วผมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งพันนะได้เพิ่มมาอีกสี่ร้อยนะครับ มา ลองดูต่ออีกนิดนะทุกคน เผื่อมีบวกอีกนะครับ เหมือนจะไม่ขึ้นแล้วนะตรงนี้ ดูดิไม่ค่อยเกินพันเลยครับผม โอ้โหเริ่มลดอีกกู โอเคงั้นผมว่าผมเอาเท่านี้ก็ได้ทุกคนวันนี้ก็ได้มาที่ หนึ่งพันนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมวันนี้ก็ได้เพิ่มมาสี่ร้อยเนาะงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย